ทำศีซาพี่น้อง กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบปอกันอีกแล้วทุกคนเลยกับสาวจิ๋วคนเก่า
ครบแล้ว
คนเดิม มาเบิ่งลุงเลสาหากลมหากแรงออกเขาอยากกินน้ำก็ได้ถือน้ำมาอยู่ ป้าติ น้ำยังมักลายสาวจิ๋วคิดว่ายังอ่อนเจาะ <laughs> คิดว่าน้ำอ่อนเจาะอ่อนหน้าลุงเล
นี่มันมันมีตังค์
ป้าติงโตมันบ่ไหลคืนบ่ น้ำนั่นซาไปผัดไหลกลับมันก็ซ้ำว่าเลยเนาะ
ลุ่ม
น้ำนะทุกคนซาไปผัดไหลกลับคืนมันก็บ่บกจักเถื่อเลยเนาะ
ตันบ่
มองนี่ได้สาลุงเล่ ซาออกมาได้บ่
ไหน
นี่
บ่อะไรขึ้น
บ่มีบ่อนกลับบ่มีบ่อนไหลมันโนนแต่ว่าต้นนั้นมันสิลงไปห่วยเลยเนาะ
อืม
คือว่าให้น้ำบ่ไหลมันก็บ่ทางไปนะมันสิไหลคืน
บ่พระเจ้า ตันนะลุง
เออ มามาพี่น้องมาให้กำลังใจลุงเละกับ พรใหม่สะป่าพี่น้องเอ้ยจะจิวกับมาน้ำขึ้นแต่ขึ้นแต่ ปลูกถั่วดินเมื่อแรงจะให้ลงซอยชาบีชาบียังหมดแล้ว ยังก็ได้คู่หนึ่งปลูกถั่วดินให้ยาวเท่าจิ้วนะเบิดแนวแล้ว เบิดแนวแล้วได้ถั่วดินซ้ำให้ทุกคนแล้วก็มากันหาอยู่หากินได้บ้านนี้นะ ประกันมาหากิน มีมะคุ่งอยู่บ่ลุงเละอยู่หน้าเที่ยงนะ
มีอยู่
ตำมะคุ่งตอนเที่ยง
ไปทานอยู่บ่
บางเทื่อเคยโตแล้วก็ลบมาหามะคุ่งมาตำ อย่าทำเมื่อบ่ทันเนาะ มันเที่ยงเลยเด้มันสิบเอ็ดโมงกว่าเลยตอนนี้นะ ซานี่ก็พอดีบ่ายสองพูนแล้วเนาะลุงเลย พอดีว่าบ่ายสองเบิดก็สามโมงแลง <laughs> สามโมงแลงจังสิแล้วจังสิบก <laughs> มันต้องใส่ แรงงานพลังงาน โอ้ย โอ้ยมันสิซาไปหาเสียมหาขุดเบิ่งกระปูกันเด้อทุกคนไป ไปข้างนั่นกันทุกคนค่ะมาซาซา แต่นี่เท่าข้ามมันกระบกแหละ โอ้น้ำยังบักละลายนะมันเป็นตะลุกในนี่นะ บัดหอยสลีมันคือมีแต่ตัวตายหน่วยตาย อืม ห้องน้ำมันบ่ได้ยังไอ้น้ำยังบักลายนะ บ่แม่นบ่อนงัวก็เจ้าลงมากินน้ำบ่เนาะ <laughs> อันนี้แหละ อันนี้ห้อยงัว งัวซุมแม่ยายดอนเจ้าว่ากินน้ำอยู่นี่เนาะ
นี่เลยคือ
เลิกบ่ลุงเละอ่ามึงนี่สูเพียงแอวบ่จากย่างลงเนาะค่ะ อืม สิมีปลายบ่ล่ะ เลิกกะลีได้อันนี้นะเฮ้ย เพียงแอวพุ่นนะลุงเละย่างลง บ่อนงัวเขาเจ้าอันนี้มีแต่ห้อยตีนงัว งัวซุ่มแม่ใหญ่อันนั้นกินน้ำอยู่นี่แหละ
ปลามันก็มีลาย <coughs> วัง
มันคือบ่เห็นตบเตียบตบเตียบซะเฮ้ย น้ำบ่ทันบกบ่
เห็นแล้วตัวนี้
อย่าให้เสียกำลังแห้งได้ ให้มีปูมีปลานี่เด้อเจ้าถิ่นเจ้าฐาน เสีย เสียกำลังแห้งซาบ่ได้
โอ้ยคนมันไม่เสียหรอก
ฮะ เซียนพอแห้งลุงเล่ว่ะเซียนซาปลาพอแห้งน้ำเต็มน้องยังซาบกแล้วว่ะ <laughs> บ่อนงัวเข้าเจ้า ลงกินน้ำอยู่นี่แหละบ่มีบ่อนกินคืองัวเฮาได้
นี่เด่น
อ้าวลุงเล่โอ้ยย่านเด้ไม่สู้ ปลาได้อันนั้นนะปลาเพิ่น อืมงูป่า อุ้ยอย่าเยืองเด้ เนี่ย จับงู งูป่า งูป่า ปลาบ่เห็นจักโตเห็นแต่งูป่า มันไหลลงพุ่นแหละ ลงหอดหินสูงพุ่นแหละอันนี้นะ มันมีวังอยู่บ่แหละแต่นี่หอดหินสูงเฮานะ
นี่
บ่อนใด เจ้าว่าน้ำบ่หลายเท่านี้เฮาว่าเนาะทางนั้นเนาะ ตัวนี้มันวังใหญ่เนาะวังเลิก ตัวนั้นเจ้าว่าน้ำบ่หลายเท่านี้บ่จัก อันในหินสูงเฮาก็มีได้น้ำนะหั่นออกเจาะนะ
พอดี
ฮะบ่ลงบ่
ดูแล้วท่านน่ะ
มีปลาใหญ่ด้วยนะปลาใหญ่
บ่ลงบ่วะ
มีปลาใหญ่ด้วยนะ
มันบกแน่เลย
น้ำเพื่อนเนี่ยมีปลาใหญ่
โอ้ยก็น้ำเพื่อนซุมเจ้าซานี่แหล้ว
บ่ สังเกตก็หู้
<laughs> น้ำเพื่อนซุมเจ้านี่แหละเฮ้ย
ที่บ่อนขนาดยิ่งก็ยังเพื่อนอยู่
นี่สิได้
นี่น้ำ
นี่
น่าหยุดเลยเด้
มันก็นี่มันซุมเจ้าตีงน้ำเนาะมันก็เพื่อนเลยนี่
บ่
ว้าว
นอนนอนนอน
มันจะมีปลาสลามนี่ จูบอยู่บ่ล่ะอยู่นองอยู่หินสูงนะ บ่ลุงเล่ จูบอยู่บ่วะอยู่หินสูงนะ ปีนี้นะ
จูบจูบอยู่นะ ไปชวนเพิ่นลงจูบเพิ่นว่ามามาตามสิ
ฮะ
ไปชวนเพิ่นไปจูบมาตาม
จูบเขาก็ลงแต่เช้าลงเลยเอ้ย เช้าอาทิตย์หน้าซะก่อน ลงแต่เช้าเอามันจังมานั่น บกหลายเลยเด้ผู้ขอบน้ำ
มันได้ไปตาม
เนาะขอบน้ำมันได้บกหลายเลยโอ้ยมันยังสิเหนือคนพี่น้องปองปาย
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเอา
มันยังสิเหนือคนน่ะ
มัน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 โจ้เลย
ไกลแล้ว
เปลี่ยนกันเอา
สาสองคนมันบ่ได้เต็มที่บ่ อ่าติงโตใครดอกลุงเล่เราแห้งหลาย แรงเยอะ <laughs>
โอ้ยอะไรแล้วเนาะ เออนี่
น้ำบ่แม่นหน่อยน้ำจักสิแม่นจักลิตร
บ้านนึง
ประมาณจักลิตร
น้ำมันประมาณเก้าพัน
ไล่ไล่ไล่กลับเลยทางบ้านนี่ มันจะเอาบ้านนี่ ขุด
รายกลับเนี่ยอะไร
นี่จะขุดเอา เนาะ
ขุดหลุมนะ
ขุดมันล่องมันมันล่องมันอะไร
น้ำนะมันคือไหลกลับเพื่อเวลาสุมจะเศร้านะ
เพราะมันอ่างเนี่ย
ป๊าดเลิกอะไรได้ผู้เพียงแอวลุงเละได้นั่นน่ะ
มันเป็นหมอกคาง
ป๊า หอดแมลงก็สิบกอยู่นะสู เลิกอะไร ขึ้นมาโน่นลม มาห้อยจูบห้อยจีบกับบ่มี อืม ประมาณสามชั่วโมง คันชาตลอดถ้าเมื่อยก็พักผ่อน เมื่อยก็เซาเมื่อย
มันเป็นหมอก มันเป็นหมอกคาง เป็นก้นหมอกคาง
หาจกนะลุงเหลยเสียวเด้ หาจกคู่จกคือ แถวนี้แหล้วมาหาสวนหน่อไม้
นี่หรือเปล่า
ขนามบ่บกจนขอนผู้จ้างก็บ่เห็น
น้ำบ่บกจะประเทศบ่อยู่ป่า
น้ำบกจนอุต้วยผู้
แล้วคอยช้าอยู่ในวังนะผู้เดียวนี่ก็ยัง พอได้อ้อม
อืมวางน้อยบ่
อืมโอ้บ่ได้น้อยได้อมันนับประมาณทำ
มันบ่เลิกบ่กว้าง
เลิก เลิกนะพี่
เลิกค่ะบ่กว้าง
อ่ามันหักมน
อืม
นี่เตอพักยังบ่แห้ง
อืม
มาตามมันน่ะพอได้กินอยู่เลย
อืม
น้าว่างเดียวดอก
สาผู้เดียวเพิ่น ไปสาอยู่หินสูงน่ะ วางเทิงน่ะ
ตาม
สาเอาจักว่าได้อันนั้นน่ะ อัน
นะจับไอ้ตัวเล็ก
เอาตัวน้ำมาเจาะอยู่เทิงนะเฮ้ยคือว่าสองหนองบ่ก่อนสิฮอดตุกลุก
รถมันก็ไหลลงมาพุ่มอยู่พระ
ตุกลุก
ลงมาอยู่อยู่ในอาหารเบิด
ปาน
อืม
พระดินเบิด
ผู้ชายภาษาป่า อืมพี่น้องจังมือเฮาลงไปจูบป่าเฮาไปกินข้าวป่าอยู่หินสูง ลงสาป่าอันลงจูบป่าอยู่หินสูงพุ่นละประมาณอาทิตย์หน้าพุ่นแหละจังสิลงจูบ ตอนนี้ก็มาซาอยู่ป่านี่ทุกคน ตอนนี้ก็สิได้นอนเอาสาดเอาสาดมาปูนอนถานอนถาจุมเราซาป่า เพราะว่าน้ำมันหลายได้ทุกคนเลยสาเพื่อสิแห้งจนเมื่อยจนเช้าผกและจังแห้ง มานั่งเราก็สิได้นอนเรา เออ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  น้ำแห้งแล้งอะไรเนาะพ้นหากะปะหากะวาง แถวนี้บ่มีเครือมันแซงเนาะ เครือมันแซงก็มองมันบ่มีมันก็บ่ได้มีได้เห็นว่าก็ได้มันสิมีทั่วไป ฮะ จะเห็นซะบ่ ข้อยคือบ่เห็นจักเครือ สิมาหานั่งขุดมันแซงขานี่ เห็นแต่หมานะและหมาข้าวจี้ไผเคยกินหมาข้าวจี้ มันนักบ่ทันสุกซ้ำมันน่ะ หมากไม้ป่าทุกคนเดี๋ยวจะสิให้เบิ่งคันมันสุกมันสิเป็นแดงๆแล้วก็กินได้ หมากข้าวจี้เออเออเอ้ยน้ำเหยียบน้ำ ผลไม้ป่า บรรยากาศเออทุกคน เบิ่ง มาถ่าย บรรยากาศทางนี้จะเป็นไหนาเขาเจ้า ทางนี้มันจะเป็นอะนะ เป็นห้วยทุกคน หมากเขาเป็นสจิ้วให้เบิ่งหมากข้าวจี้ข้าวจี้เคยกินตอนยังน้อย แต่ว่านี่มันทันสุก นะตอนยังน้อยนะฮะเก็บกิน นี่บ้านสจิ้วเอิ้นหมากข้าวจี้ อันนี้หมากข้าวจี้กินได้ แต่ว่านี่มันยังดิบอยู่มันสุกแดงๆจะกินได้ทุกคนนะมันจะเป็นคล้ายๆนี่หมากไม้ป่าถ้าจิ้วเก็บกินตลอดตอนยังน้อยนะทุกคน กินได้บ่เบื่อได้นี่ กินได้หมากอันแต่ว่ารอให้มันสุกซะก่อนเป็นหมากแดงๆเลยจะกินได้เด้อทุกคน ลมลม อืมติ๊กโต ลมมาเรียรอ ชุมเจ้ามาซาตอนสิบเอ็ดโมงกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ยังบ่บก หอยเอาในเด้อหอยน่ะ หอยจูบมีบ่ ปลาวะ
อืมเพิ่งเนาะ
ปลาข้อน้อย เศร้าซาแหละบ่เฮ้ยงั้นเอาหอยจูบตะปูตะโปดอยู่น่ะ
ตัวหนึ่งสองตัว
มันบ่มีปลาบ่เฮ้ย
แล้วก็คนใหญ่สองตัว
ใช่
นี่คือนะ นี่กำหัวบ่เห็นหาง
ของชุมเจ้านะ
กำหัวบ่เห็นหาง
ของชุมเจ้าพลโตบ่
ได้คนละตัว อืม เป็นโคก
ปลาข้ออันนั้น ปลาข้อตาแดง
โคก
เด้อเฮ้ยหอยอีมุเป็นบ่อันนะฮะเฮ้ย อันนี้หอยอีมุอีมินะเอาเนี่ย
ปูยังไม่กระปู
กระปูขี้เหล็ก ใกล้ขึ้นมา แต่ลงน้ำคือเก่า มันบ่มีป่า
น้ำเพื่อนยังหน่อย
กลางคืนเหรอ มันขี้ตัว ตอนนั้นแหละเฮาอันเฮาจูบปลาอยู่เนาะอยู่อันหินสูง ของน้ำยังบักลายหนึ่งเนาะ ปลาคุมือนี่อืดบ่คือปลาแต่สมัยกี้ สาจนโบกข่อยบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
ตูนกับตูนตัดกันน้อย
ชุนก็ชุนปลาน้อยปลาน้อย ปลาขาวปลาคิ้วก็บ่มีบ่ ปลาขาวก็บ่มีบ่ โอ้ยคือสิเก่งแท้คุบเอาปลาก็ได้ ห้องน้ำมันยังหลายอยู่ เฮ้อจะสิคุบเอาปลาวะ เอาสิคุบได้ น้ำมันยังหลายอะไรนี่ได้นี่นะ ปลาใหญ่บ่เฮ้ย ปลาดุกหรือปลาคอ
เออกระดุกหมุนตามนี้
ปลาดุกน่ะมันหมุน นี่นะเฮ้ยในหม่องนี่ได้วางนี่เด้ บ่มีฮอดปลาฮอดบ่พอเป้ง
ตรงบอก
บ่ได้กิน
จักไปดูเอาฮะ
อืม
บ่ง่ายจริงๆด้วยเดือน
มันต้องลงแต่เช้าลงเลย
ตักกันอยู่บ้าน
อืม
เอายำแรง ตาม
เอาโดดตอนเช้าเลยตอนแรกอันนั้นไว้จริงมา
เพื่อดูด เพื่อดูด ยามมื้อเช้าแล้วเราก็ลงไปดูด
ลงไปดูดไว้เลยเอาตอนกลางเวทเลยกลางตอนแรกเอาลงไปเนื่องหลัก
เออ มันค่ำ บ่ายโมง เพื่อมันแห้ง
อืม
บ่มีฮอดปลา เมื่อยเด้บ่มีกำลังแฮงพุ่นน่ะลุงเลย มันบ่มีปลา
เป็นยา
ดงกับสระน้ำบริเวณน้อย อาจารย์จะเขาเอาจักรนะมาใส่ พอเห็นเขาป้านนั่นให้เขากั้นแต่บ่อน้ำนั่นคือ
ไม่มันไหลเลย
งั้นท่อเขายิงไปผู้
มันแล้วน้ำมันก็ไหลคืนมาเนาะ
เมื่อไรขึ้นมาแล้วเขากั้นแต่ในหันเพราะวันพ่อเขานิ่งไว้อยู่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ได้ปลาจักโต
เดี๋ยวไหนล่ะ
สองโต
พ่อสองตัว
ปลาก็ฟัง
ไปไปหาคุดกับปู น่ะ บ่ได้หนึ่งเอาได้หนึ่ง ก็สิเมื่อปูมังทุดินซอยซาบิบาทนี่มันบ่มีปลาพี่น้อง คันมีมันก็สูนเลยเนาะ มันฮอดบ่ดีนะเด็บดะเดิบซ้ำ ปลานะพี่น้อง บ่มีมิจิลี ซาจนเมื่อย น้ำตั้งเท่าไรพันลิตร
โอ้นางบ่ได้แม่นน้อยเด้อบุญน่ะ
ห้อยผู้เขตน้ำ ชาลงผัดบ่มีปลา เฮ้อเฮ้อเตย
ข้าใส่บักตัวดินนะพ่อสามให้
<laughs> ไม่มีอะไรเลยไปหาขุดกระปูดีกว่า
โอ้
เออ จับไม้แน่เฮ้ยกระปูตัวนี้นะเฮ้ย บ่มีพี่น้องจะจิ้วหาขุดกระปูกันเด้อ นี่นะหาขุดกระปูหาเก็บหอยพี่น้อง บ่มีจ้าโตปลากอะไรพี่น้องสจิวสิได้เมื่อหาปูมาทดออกทอดินแล้วนะคะทุกคนค่ะสจิวสิได้จบคลิปไว้สนิทสก่อนเด้อทุกคนสาปลาจน เมื่อยสุดท้ายบ่มีปลาจักโตพี่น้องเอ้ยบุญวาสนา เนาะสจิวก็สิได้ขอจบคลิปไว้สนิทสก่อนเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งยังพากัน